สวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีรอบบ่ายๆนะคะ เบิ้งมื้อนี้ยายบลเฮ็ดเวียก โอ้ยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเบิดละทุกคน เปลี่ยนเบิดเลย ทำความสะอาด ข้างบ้านข้างเฮือนข้างกระตงกระตอบ เบิ้งบัดนี้ พาเบิ้งดอกกุหลาบ หอมมากกุหลาบพันธุ์นี้ดอกใหญ่แล้วก็ ดอกใหญ่แล้วก็หอมมาก อันดอกนี่หัวก็โรยไปเด็ดถิ่มแล้วเด็ดถิ่มแล้วเพิ่งจะโรยไป ออกเป็นช่อเป็นปุ่มเป็นโงนเลยทุกคน ออกเป็นช่อเป็นปุ่มเป็นโงนเลย ช่อละสามดอกสี่ดอก อืม เนาะ กำลังจะ แต่ว่า บ่งมันลงที่แรกบ่งมันลงบัดนี้ก็เลยเอาไอ้ยามาฉีดยาขาบ่งขาเพียมาฉีดมันก็เลยเหมือนเหมือนจะลั่งลั่งนิดนึงแต่กะ กระดอกไงอ่ะเนี่ยค่อยเบิ่งเด้อนี่เพิ่งจะแย้มมือเศร้านี่เด้นี่ มืออื่นจะบานเต็มที่เลยพรุ่งนี้จะบานเต็มที่เลย อืม อันนี้ก็เป็นต้นไม้ ใบสวย นะคะ บัดนี้ทางนี้ผมกับ ถอนหญ้าถอนยูออกเบิดคุณนายตื่นสายเอาออกแล้วนะคะเพราะว่า มันมันเบิดมันเบิดดอกแล้วมันเบิดหนาของเขาแล้ว ก็เลยเอา เอาหญ้าออกแล้วก็ เอาอันนี้บาน หยอดไหม เอาไอ้ดอก ดาวกระจายซ่อนเนี่ยดาวกระจายซ่อนเนี่ยเอาเอาลงไหม เอาโมนี่ลงไหม เอาลงขังอันนั้นเลยทุกคนอันนี้เดี๋ยวจักอีกจัก อาทิตย์เดี๋ยวเยอะมันก็จะลื้อออก ลื้อออกเดี๋ยวจะว่านไหม อันนี้เบญจมาศ เบญจมาศเอามาลงหลุม สองสองต้นบ่รู้ว่าสิยังบ่พี่น้องนี่ต้นหนึ่ง นี่ต้นหนึ่ง นี่ ก่อนสิกินข้าวพาเลาะเบิง นี่เห็นบ่เสียมคาจอรออยู่ นี่ดิเมื่อเช้ายี่บนเห็ดแถว หน้าร้านหน้าร้านอันขายน้ำลูกนี่แหละแต่ว่าเขาบ่เปิดจักเทื่อพี่น้องเขาเมื่อยเขาค้านเขา เขาว่าเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจบ่ค่อยดีขายบ่ค่อยดีเขาก็เลยไปรับจ้างทางอื่น อืม นี่ ตำนี่ละมื้อเช้านี่ ตำเงียงนี่ละมื้อเช้านี่นี่เห็นบ่มันเป็นเหล็กเนาะ ว้ายหน้าผากแตกเลย ตรงนี้ขูดพร้อมนี่ เลือดวานออกเลยแสบจาดจาด เอาต้นเฟื่องฟ้าออกมา เอาต้นเฟื่องฟ้าออกมาสองกระถาง ยังพันนี่ฟื้นโตดอกเหี่ยวเหี่ยวอยู่ หัวก็ออกมาเมื่อวานยังมาเศร้า อืมแต่ต้นนี้โอเคแล้วต้นนี้ต้นนี้มันอยู่นี่ตะโดนแล้วมันก็เลยแบบ นั่นแล้ว ออกดอกแล้วออกดอกให้ได้ชื่นชมแล้วทุกคน ก็โอเคอยู่ นะมัน ในนางเบิ้งต้นไม้ดอกไม้ดอกไรเจ้าของปลูกก็สวยพี่น้อง สดใสคุณเห็นบ่ กุหลาบก็เป็นปุ่มเป็นโงน กุหลาบก็เป็นปุ่มเป็นโงนอยู่ หมู่บ้านยี่บนถากหญ้าตรงนี้แหละ เอาหญ้าออกให้เขาเป็นอย่างคือเอาตะข่ายล้อมเบ้าล้อมบ่ได้พี่น้องงัว งัวมันเข้ามากัด นี่ยายบนจะไปเอา ดอกอันนี้ออกดอกพักออก จะปลูกไม้พี่น้อง จะลงไหมอันนี้เป็นอย่างคือบ่ท่านคือเบาออกว่าที่มันยังมีดอกตูมอยู่ ดอกตูมเขายังหลงเหลือเยอะอยู่นะคะทุกคนก็เลยยังเบาออก ก็เลยตัด ตัดเฉพาะกิ่งที่มัน มันเบิดดอกแล้วก็ทิ้ง เก็บห้อยลงนี่โลดดอกบานๆมันเม็ดแก่มัน บานชื่นนี่ก็เป็นดอกซ้อนดีๆได้นี่ทุกคน มีสีส้มสีเหลืองสีชมพู โรยลงนี่โลดให้มันเกิด มันเกิดแล้วจังค่อยถอนไปปลูกก็ได้ เอาดึงมา นี่ดอกสีส้ม เบิ่งอันเฟื่องฟ้าบ่นี่พี่น้องเฟื่องฟ้านี่ดกคักดกแน่ นี่มันก็สิได้มาตอนตัดกิ่งตัดหยังมันออกโอ้ยมัน มันหก มันกุหลาบ กุหลาบก็กำลังสิ นี่ถ้ามันโรยยังสิแล้วเราต้องเอาออกเลยทุกคน สันมันเห็ดให้ช่ออื่นบ่ ช่ออื่นบ่ใหญ่ เราต้องเอาออก นี่มันจะเห็ดให้มันเป็นซุ่ม พอมันเป็นเครือกุหลาบเครือจังไดดอก ดอกใหญ่ดอกงาม เป็นสองเงาพุ่นเงาหนึ่งเงาหนึ่งเงี้ยพุ่น ก็จะเฮ็ดโค้งใส่กัน โค้งใส่กัน ดอกใหญ่คักพี่น้อง โรยแล้วก็ออกซะมันโรยแล้ว ก่อนจะกินข้าวสิพาชม อืม อันนี้ก็กำลังบาน กำลังบาน จอหนึ่ง เนี่ยเย็บมันจะเอาปลา ปลาผักดอก ขาวๆเหลืองๆนี่ออก นี่ดิยี่บนเอาต้นเฟื่องฟ้าตรงนี้ออกเห็นบ่สองต้นนี่ลงเลยมันเดี๋ยวจะหายางอื่นมาปลูกใส่ เนี่ยจะโละตรงเนี่ยเดี๋ยวกินข้าวก้อนถ้าแดดบ่ฮ้อนนะถ้าแดดฮ้อนก็คือมืออื่นพุ่นละจังสิเฮ็ด อืม สิทางออกแล้วก็สิขุดดินใหม่แล้วก็สิลงใหม่ สิลงข้าวโพดจักสองแถวพี่น้อง หรือบ่ก็สิปลูก ผักไอ้นี่ละเอาไว้กินสักก้อน ผักดอกที่ทางผุนใกล้สิเบิดเลยสิได้ตัดใส่อันนั้นคะน้าอันนี้ย่อมนี่คะน้า เบิ่งหนวดฤาษีต้นนี้ ลูกม่วงบางอย่างพุ่นเข้าไปทางพุ่นพี่น้อง นกกับห้องกิ๊ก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 อยู่ เบิ่งต้นไม้ฟังนี่รู้เจ๊บนก็บ่ได้มาบูรณะมัน บ่ได้มาบูรณะมันจักอันใดเป็นอันใดจัก พุ่นน่ะ หักโคนก็มีพี่น้องแล้ว สิได้มาตัดออกเฮ็ดไม้อยู่ เห็นบ่ พุ่นใบตายใบเหี่ยวใบหยังก็ต้องเอาออกเลยพี่น้อง เออ บ่มีเวลาขั้นได้เฮ็ดปลาเฮ็ดของขายกับไปจังหนึ่งทางหนึ่งอีกเนาะ โอ้ยสิเอาจังไหนล่ะทุกคนเอ้ย แต่ก็ถ้ามีเวลาเฮาก็ได้เข้ามาชื่นชมได้เข้ามาเบิ่งมัน มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดปลาอืม มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดปลาก็เลยมีเวลาได้เข้ามาในสวน สองมื้อละสองมื้อละทุกคน ดอกอันนี้ก็พี่ลึกพี่ลือ ท่าแดดท่าลมคัก สีสดสีสดใสมาก ปลูกไว้ยังไงกันยังเบิด ปลูกไว้ยังไงกันยังเบิดพี่น้อง อันนี้ก็เจ้าว่าดอกนี่ยังดอก ใบเขาก็ไล่ๆงามอยู่ดอกใบอ่ะดอกก็เป็นสีชมพูอมม่วง อืม แล้วเบิ่งอันนี้บ่นี่เป็นปุ่มเป็นงอนอยู่พี่น้อง ดอกนี่สวยนี่นี่สีนี่สวย เนี่ยสีนี้สวย สีนี้สวยมากเลย นี่บุจะเอาไปไว้บันไดเพราะว่า เอาไปลงดินไหมอยากเอาอยากให้เขาลงดินไหมทุกคน จะเอาออกจากไม้ให้เขาลงดินเลย เพราะว่าถ้าลงดินเนี่ย หากหากมันจะยังกับดินแล้วมันจะแบบ มันจะอุดมสมบูรณ์นะ แล้วเบิ่งอัน ดอกอันนี้ปะนี่ ดอกไอ้ลิ้นมังกรหรือว่าอันดาบพระอินทร์พี่น้อง หอมหอม หอมเหมือน เหมือนดอกอ่าลาตีอ่ะเหมือนดอกลาตีแล้วก็คือดอก ดอกวาสนาไหมทุกคนเนี่ย หอม อันนี้ก็เป็นอิหยังก่อ อ่าแก้วสารพัดนึก แก้วสารพัดนึก โอ้ยมีเวลาทุกคนเอ้ยบ่มีเวลาปานใดดอก เขามาโดนโดนก็เขามาส้มเทียหนึ่งก็มีบางคนว่ายายพาเบิ่งต้นไม้บ่อยๆแน่ชอบว่าซั่นชอบอยู่ต่อจะเบิ่งก็บ่มีเวลาน่ะแหม่ เมื่อวานนี่ก็ละเลงอยู่แถวๆนี้ล่ะแถวๆนี้ มึงชวนชม ชวนชมยายบนพี่น้อง ต้นหนึ่งมีหลายๆสี ต้นหนึ่งสิมีหลายๆสีหลายๆดอกหลายๆอย่างเพราะว่าเขาผสมมาให้ เห็นบ่นี่ อันนี้จะเป็นออกสีเหลืองอันนี้จะออกเป็นสีชมพู ต้นหนึ่งสิมีหลายๆสีหลายๆอย่าง สีนี่สวยมาก ขาวแดงนี่ แดงกับบ่เป็นแดงอันนั้นแดงแบบใดบุแดงสวยสวยงามแฮง อืม อืมทุกคน ความชอบเนาะจักสิว่าจังไหนความชอบของเรา อันนี้ก็กำลังสิ กำลังสิเบิดดอกแล้วทุกคนกำลังสิเบิดดอกกำลังสิจีไม้แล้วนี่ ต้นเนี่ยกำลังสิจีไม้บางหันโอ้ยเป็นปุ่มเป็นโงน อืมนี่แหละ ก็ได้ชื่นได้ชมเนาะ บ่ เห็ดนก ของที่ญี่ปุ่นเฮ็ดไว้ทุกอย่างก็ได้ชื่นก็ได้ชมทุกคน นั่นแหละ กระถางนี่ก็เฮ็ดเอาเองได้นี่ กระถางนี่ญี่ปุ่นรอเองนะคะ เห็นปะ ถางรอเองทำเองหมดทุกอย่าง คุณเฮ็ดจุกกุบจุกกีบยุ่น เฮ็ดสุบลูบสิบลีบอยู่นี่ก็ เฮ็ดเอง จนว่าอันนั้นเบิดแล้ว มันสามสี่ปีนี้แล้วเนาะ เอากินข้าวทุกคนมานี่มากินข้าวกัน กินข้าวกับอะไรนี่เด้แนวกินญี่ปุ่นนะ ทุกคน แนวกินญี่ปุ่นอันนี้เป็น ผัดผักน้ำมันหอย ผัดผักน้ำมันหอย อันนี้ส้มตำ อันนี้ผักอัน สลัดทอดปลูกเอง มาบัดนี้กินข้าวน้ำกันทุกคน มาทุกคนกินข้าวด้วยกันบัดนี้ กินข้าวกับยายบุญเด้อ ส้มตำ สลัดทอดเจ็บอายุสวนนี่แหละ มันเริ่มสิแก่มันเริ่มสิขมแล้วออกดอกแล้วเขาก็เลยแบบว่า จะเอาจงไว้ทะแนวหรือจังไหนบ่ก็ยังบ่รู้ ข้าวเสาเป็นข้าวเที่ยงคือเก่าอะไรบนอ่ะ พักก่อน รถก็จอดไม่เห็นยังหน่อยจริง งานเนี่ยมันเฮ็ดได้คันอยู่ตากแดดมันเฮ็ดได้ ช่วงเช้าไปหาบ่าย ถ้าบ่ายสองบ่ายสามแล้วอู้ฮ้อนแห้งพี่น้อง เดี๋ยวจานมาคันมึงไม่ได้ปลางอไปกินตำบักหุ่งกูด้วย กูบ่มีหมูค่ะ เดี๋ยวจานมา เมื่อคืนอีกเดี๋ยวบนแกงบอนหวานใส่ปลาย่างสู้กิน พ่อใหญ่เหม่งหันให้ตื่น หันให้ปิงปองมาอยู่หันให้โทรมาอยู่มั้ง วันอาทิตย์ มาได้เฮ็ดงานสามสี่มื้อเนาะ หลังกัด เดี๋ยวหญ้าออก ปลูกดอกไม้เอาเบี้ยดอกไม้หวาน รดน้ำไปมันก็ได้เกิดไป เกิดมากับได้เบิ่งได้เบิ้งดอกเบิ้งหยังมัน เห็นได้แปลกๆงามๆหามา ปลูกดีๆได้เยอะบ่เนาะ นี่เพี้ยเว้ย อืมแม่นบ่ล่ะหนอนน้อยยังบ่งน้อย ผักไว้ฉีดหว่านฉีดยาปลอดสารพิษพี่น้อง เป็นจังซี่ล่ะ เอ้ย ยุงบ่ได้ก็บ่ติดเนาะ เลี้ยงมนเชื่อนกับไม้น่ะมั้งอยู่บ้าน อยู่วัดศรีสาแลด มือลำไยกับอหย่าง เขาจ้างมือละสอง ศิลปินมือละสองคนเหมือนเดียว เจ็ดวัน อาทิตย์หนึ่ง งานประจำปีเขาเจ้า ว้า มาทุกคน